จำไว้เลยนะ อันนี้เขาเรียกว่า ลุก เสียม้า เป็นไง สบายใจเฉิบ แล้วมึงจะนอนยังไง ไม่ต้องมาอ้อนมองแบงหลังแทนข้างหลังกว้างกว่าอย่างนี้เหรอ ฮะ แบงหลังแทนข้างหลังกว้างกว่า ต้องเปลี่ยนรถจริงๆวะ จากรถกระบะเป็นรถขนหมู
มีแต่หมูไงหมูเต็มบ้านนั่นเนี่ย
อืม จะมา มาขบมานอน มานอนเลยแล้วมานอน
ไปเร็วไปเร็ว
มานอนครบ นั่นนะปัด นั่นนะปัดปะ ไอ้คบมานอน ไม่ใช่ มานอนแล้วกูนั่ง มึงเล่นอะไรกันมานอนกูนั่ง ขบมานอนแล้ว
ไอเบนตีลังกาล้อเกวียนอย่างสวยเลยเมื่อกี้ท่า
อืมสวยเลยมานอน เดี๋ยวก็ไล่ไปอย่างกระบะทั้งคู่เหรอ
หลังกระบะตรงไหน
นอกนั่นนะมึงด้วย
เอ้า หนูผิดอะไรด้วยเนี่ย
ข้อหากวนส้นตีนในเวลาที่วุ่นวาย
โอเค